วันนี้เนี่ยเราจะคุยกันถึง 20 อย่างเลยนะ 20 ขนมไทย 10 ควรกินในคนที่เป็นโรคเรื้อรังแล้ว แล้วก็อีก 10 ไม่ควรกินสำหรับคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับ ไม่ควรกินอย่างแรกเนี่ยก็คืออันนี้เลย เป็นขนมครกนะครับที่ไม่ควรกินเนี่ยน้ำมันพืชทอดแป้งก่อนใช่ไหมเขาจะหยอดแป้งก่อนนะครับเสร็จแล้วพอแป้งแข็งตัวเขาก็จะหยอดกะทิลงไปไอ้ที่เราไม่ต้องการเนี่ยก็คือเวลาแป้งโดนน้ำมันโดนความร้อนแรงๆแป้งมันจะเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นอะคริลาไมด์เห็นที่เป็นเกรียมๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นมะเร็งใครที่เป็นเบาหวานใครที่เป็นความดันอยู่นะครับหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตต้องระวังขนมครกเอาไว้เลยนะครับถ้าไม่ทานขนมครก COACH BANK อนุโลมให้ทานอะไรได้ อนุโลมให้ทานขนมถ้วยนะครับขนมถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่โอเคเพราะว่าไม่ผ่านการทอดถามว่า COACH BANK อย่างนี้กินวันละ20ถ้วยได้ไหมมันก็เยอะเกินไปนะครับไอ้ขนมถ้วยเนี่ยมันยังโอเคหน่อยแต่ว่าถามว่ามันดีมากๆเลยไหมมันก็ยังไม่ดีกินได้ฝา2ฝา3ฝาอย่ามากเกินไปนะครับกินพร้อมอาหารจะเหมาะสมที่สุด กะทิก็โอเคนะครับแต่ถ้ามากเกินไปก็ไม่ดีของทุกๆอย่างนะครับดีต่อสุขภาพอย่างองุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยดีต่อสุขภาพแต่ถ้าเกิดทานมากเกินไปมันก็ไม่ดีได้อย่าลืมนะขนมถ้วยโอเคครับอย่างที่2ที่ไม่ควรกินขนมก็คือสาคูไส้หมูสาคูไส้หมูในการที่เขาจะได้ไส้มานะครับ เขาจะเอาไส้ไปผัดก่อนไปผัดกับน้ำมันใช่ไหมครับใช้น้ำมันเยอะๆเสร็จแล้วเอาหมูไปผัดเอากระเทียมไปเจียวใช้โป๊ใส่เรียบร้อยนะฮะ ก็จะได้ไส้มาอันนั้นน่ะก็จะไม่ค่อยดีกับสุขภาพอยู่แล้วนะครับไขมันเปลี่ยนเป็นอะไรครับเปลี่ยนเป็นไขมันทรานส์ใช่ไหม แล้วเขาก็เอาแป้งสาคูจริงๆแป้งสาคูเนี่ยมันได้มาจาก เป็นสาคูใช่ไหมครับแต่สมัยนี้เขาก็ใช้เป็นแป้งขัดขาวแทนที่จะเป็นสาคูที่ดีต่อสุขภาพ นะเขาก็เอาไปปั้นเสร็จแล้วก็ไปนึ่ง มันก็ทำให้ท่านผู้ชมคนที่เป็นมะเร็ง COACH BANK บอกแล้วไงว่าไม่ควรที่จะรับประทานเนื้อสัตว์นะ ระวังนะครับคนที่เป็นมะเร็งอยู่เนื้อสัตว์พยายามหลีกเลี่ยงไว้โอเคนะครับและอันนี้เนี่ยเขาเอาเนื้อสัตว์ไปทอดอีกมันก็ทำให้เกิดไขมันทรานส์ไขมันทรานส์ก็สามารถ กระตุ้นมะเร็งได้ COACH BANK ไปอ่านงานวิจัยเจอแล้วนะว่าไขมันทรานส์เนี่ยสามารถทำให้เซลล์มะเร็ง โตได้ผ่านกระบวนการไป จัดการกับฮอร์โมนทำให้ฮอร์โมนเพี้ยน แต่ว่าเครื่องเคียงอย่างอื่นของสาคูดีนะกระเทียมจะดีนะท่านผู้ชมเห็นเขาโรยกระเทียมใช่ไหมครับตรงเนี้ย คือกระเทียมจะดีถ้าท่านผู้ชมกินกระเทียมสดนะครับจะต้านมะเร็งได้ดีมากๆแต่ถ้าเกิดเอามาเจียวแล้วเนี่ยมันก็ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะได้สารพิษแทนที่จะได้สิ่งที่ดีแล้วถ้าไม่กินสาคูไส้หมูเรากินอะไรดีขนมไทยที่ COACH BANK อนุโลมให้กินก็คือขนมกล้วย ขนมมันม่วงแล้วก็ขนมฟักทองใครชอบทานกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับขนมกล้วยขนมมันม่วงขนมฟักทองอันนี้เขาทำโดยการนึ่งนะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นร้านที่เขาใช้น้ำตาลมะพร้าวจะยิ่งดี ครับ ท่านผู้ชมจะได้สารอาหารจากมันม่วงใช่ไหมครับจากฟักทองแล้วก็จากกล้วยส่วนมะพร้าวขูดเนี่ยโอเคนะครับขอบอกเลยว่ามะพร้าวขูดโอเคดีกว่าการกินกะทิด้วยซ้ำเพราะว่าท่านผู้ชมจะได้เอนไซม์ในนั้นแล้วก็ยังจะมีไฟเบอร์ของมะพร้าวอยู่ ต่อไปเลยนะครับที่ COACH BANK ไม่แนะนำให้ทานมากๆเลยเป็นขนมไทยที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นมาเลยเนี่ยก็คือคลองแคลงกรอบคลองแคลงกรอบนะครับอันนี้มันเป็นแบบเล็กใช่ไหมครับมันจะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมันจะมีชิ้นใหญ่ด้วยเป็นใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับคลองแคลงกรอบ มันเป็นแค่แป้งทอดเสร็จแล้วก็ไปคลุกน้ำตาลเท่านั้นเองประโยชน์หาได้น้อยมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นโรคแล้วโรคเรื้อรังแล้วพยายามลดคลองแคลงกรอบนะครับรู้ว่ามันเก็บได้นานแต่ มันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพสักเท่าไหร่ ในคลิปนี้ COACH BANK ไม่สามารถที่จะพูดถึงขนมไทยทั้งหมดได้นะครับเพราะว่าขนมไทยมีประมาณ300กว่าชนิดเลือกมาที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพ10อย่างแล้วที่มันไม่ดีมากๆเนี่ย10อย่างคัดหัวกะทิมาให้ดูเลยแล้วถ้าเกิดไม่ทานของแข็ง COACH BANK แนะนำให้ทานอะไรนะครับแทนถ้าเกิดต้องการของหวานเป็นกล้วยบวชชีกล้วยบวชชีเป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆเลยนะครับ COACH BANK ก็ชอบทำรับประทานเคยเห็น อะไรนะ COACH BANK เคยบอกสูตรไปแล้วใช่ไหมใน Facebook COACH BANK เอาผงโกโก้ใส่ลงไปในกล้วยบวชชีด้วยก็อร่อยไปอีกแบบนะครับเป็นกล้วยบวชชีรสช็อกโกแลต อร่อยมากๆอย่างที่4ที่ไม่แนะนำให้ทานขนมไทยอย่างที่4ก็คือนี่โรตี แป้งโรตีเนี่ยได้ยินมาว่าเขาก็ใส่สารที่ทำให้เหนียวนุ่มแล้วก็อยู่ได้นานนะมันก็เป็นสารเคมีที่ไปทำให้ร่างกายเราภูมิคุ้มกันตกอยู่แล้วนะครับแล้วยังจะเป็นน้ำมันทอดอีกเนี่ยแล้วเขายังใส่มาการีนเข้าไปเพื่อให้หอมใช่ไหมครับเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่ามาการีนเต็มไปด้วยไขมันทรานส์ถูกไหมครับแล้วก็ยังมีนมข้นอีกอ๋อพระเจ้าช่วยนมข้นเนี่ยมันก็ทำมาจากน้ำมันพืชที่ ใส่สารเคมีกลายเป็น ครีมเทียมครีมเทียมเอามาทำนมข้นอีกทีหนึ่ง เต็มไปด้วยไขมันทรานส์นะครับเพราะฉะนั้นโรตีเนี่ยมันรวบรวมของมัจจุราชเอาไว้เยอะมากๆเลยพยายามเลี่ยงเลยนะครับเลี่ยงเลยไม่ควรทานไม่แนะนำเลยนะครับแล้วไม่ทานโรตีเราจะทานอะไรต่อดีนะครับสิ่งที่ COACH BANK ให้ทานก็คือถั่วเขียวต้มน้ำตาลใส่ขิงอันนี้เป็นถ้าเกิดต้องการทานของหวานแนะนำให้ทานถั่วเขียวต้มน้ำตาลเลย คนที่ไม่เคยทานอาจจะทานแล้วท้องอืดก็ทานแค่2ช้อนโต๊ะก่อนวันแรกๆนะครับแล้วค่อยเพิ่ม3ช้อนโต๊ะ4ช้อนโต๊ะมันก็จะไม่อืดเพราะฉะนั้นเพราะว่าท่านผู้ชมยังไม่มีแบคทีเรียที่ไปกินแป้งในถั่วนี้นะ COACH BANK ทานแค่ไหนท้องก็ไม่อืด แต่มันกินแล้วอิ่มมากๆคนที่หิวน้ำตาลคนที่โหยน้ำตาลระหว่างวันขอบอกเลยคนที่โหยน้ำอัดลมระหว่างวันให้กินถั่วต้มเลยนะ ใครที่กินถั่วต้มแล้วหายหิวของหวานช่วยเม้นมาด้วยนะครับ หายหิวของหวานเพราะว่ามันจะมีสารอาหารเยอะมากๆแร่ธาตุต่างๆในถั่วต้มแล้ว น้อยคนที่จะรู้ว่าถั่วเนี่ยพวกถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วดำถั่วแระไทยถั่วแระญี่ปุ่นมีแคลเซียมสูงมากๆเลย ท่านผู้ชมเห็นชัดนะครับ มีขิงด้วยโอเคถั่วมีแคลเซียมสูงมากๆเขาบอกว่าเต้าหู้มีแคลเซียมสูงแล้วเต้าหู้เนี่ยมันมาจากอะไรมันก็มาจากถั่วเหลืองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแคลเซียมมันอยู่ในถั่วเหลือง ทานเข้าไปท่านผู้ชมจะไม่ขาดแคลเซียมแล้วยิ่งใส่ขิงเข้าไปนะครับขิงเป็นสมุนไพรที่ไปลดการอักเสบได้ดีมากคนที่เป็นไขข้อคนที่เจ็บข้อเกิดเป็นเพราะว่าการอักเสบนะ ขนมไทยอย่างที่5ที่ไม่ควรรับประทาน ก็คือฝอยทองอันนี้หวานจัดเป็นขนมหวานจัดทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับแต่ในความหวานจัดนี้เขาจะมีไข่แดงมาด้วยเรา COACH BANK ก็บอกแล้วใช่ไหมครับว่า ไข่แดงมีคอเลสเตอรอลสูงอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วแล้วคอเลสเตอรอลเป็นอาหารของเซลล์มะเร็งเลย COACH BANK เอามาโชว์ว่าเซลล์มะเร็งมันจะเก็บคอเลสเตอรอลเอาไว้ในตัวมันหมายความว่ามันจะเก็บไว้กิน นะคอเลสเตอรอลเราจำเป็นแต่ไม่จำเป็นต้องกินจากภายนอกร่างกายเราสามารถสร้างเองได้ทั้งหมดสามารถสังเคราะห์คอเลสเตอรอลเองได้ทั้งหมดเคยเอางานวิจัยมาอ่านให้ดูแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับคอเลสเตอรอลจากภายนอกนะครับนั่นคือสรุปของเขาเพราะว่าร่างกายเราผลิตเองได้หมดไข่แดง ฝอยทองทองหยิบทองหยอดจะมีไข่แดงนะครับสีเหลืองๆสวยๆเนี่ยก็พยายาม อย่ารับประทานเยอะนะฮะคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันแล้วโอเคแล้วถ้าไม่ทานฝอยทองจะทานอะไร แนะนำให้ทานฟักทองแกงบวชฟักทองแกงบวชเป็นอะไรที่มีเบต้าแคโรทีนสูงท่านผู้ชมอย่าดูถูกความเป็นวิตามิน A นะฮะวิตามิน A เนี่ยมีหลายต่อหลายอนุพันธ์มากไม่ว่าจะเป็นเบต้าแคโรทีนเซตาแคโรทีนแกมมาแคโรทีนนะครับมันมีเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะกินผักผลไม้หลายๆสีสีม่วงสีเหลืองสีแดงนะครับ ฟ้าลามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงพวกนี้ควรที่จะทานเอาไว้ท่านผู้ชมจะได้แคโรทีนจะได้สารพฤกษาหลายๆสีหลายๆชนิดไป ป้องกันโรคต่างๆในร่างกายคนที่เป็นมะเร็งควรจะหารับประทานไปเลยนะครับสูตรน้ำปั่น 12.1 คำนวณมาแล้วครับว่ามีสารสีเขียวสีแดงสีเหลืองเต็มนะเพราะฉะนั้นเนี่ย 12.1 สูตรของ COACH BANK ใครยังไม่เคยดูคลิปเดี๋ยวจะติดไว้นะครับติดลิงก์ไว้อย่างต่อไปขนมไทยที่ COACH BANK ไม่แนะนำให้คนเป็นโรคเรื้อรังรับประทานแล้ว แล้วก็มีเยอะ <laughs> ในเมืองไทยด้วยนะครับเด็กๆชอบทานกันก็คือขนมโตเกียว COACH BANK พยายามไปหาขนมนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะแต่ก็หาไม่เจอทำไมไม่รู้ ที่โตเกียวเลยนะก็ถามพยายามถามคนญี่ปุ่นนะครับมันก็ไม่มีนะฮะ มีในเมืองไทยอย่างเดียว ขนมโตเกียวเนี่ยมันก็จะมีไข่แล้วก็มีไข่ขาวเห็นไหมครับเนี่ยไข่ขาวจะมีเมทิโอนีนสูงคราวที่แล้ว COACH BANK บอกไปแล้วนะเมทิโอนีนสูงไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งได้ นะในงานวิจัยบอกนะครับจากออสเตรเลียเลยบอกว่า ควบคุมเมทิโอนีนอาจจะทำให้ท่านผู้ชมอายุยืนขึ้นด้วย longer lifespan นะถ้าไม่ทานขนมโตเกียว ทานขนมอะไรดีนะฮะ COACH BANK แนะนำนะครับเป็นเต้าทึงใครชอบทานเต้าทึงบ้างช่วยยกมือหน่อยนะฮะเต้าทึงเนี่ยมีธัญพืชเยอะเลยแล้วก็มีรากบัวด้วยสายบัวไม่ใช่สายบัวสิเป็นรากบัวนะครับรากบัวจีนเต้าทึง มีถั่วแดงมีแห้วใช่ไหมครับคนนี้เขาเรียกว่าสมหวังแล้ว แล้วก็ มีแปะก๊วยที่สีเหลืองๆนะครับเป็นเม็ดแปะก๊วยช่วยไต ช่วยไตนะศาสตร์ของจีนเขาบอกว่าแปะก๊วยสีเหลืองๆเนี่ยมันช่วยไตนะครับเต้าถึงเป็นอะไรที่เหมาะนะครับทานพอดีพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอาหาร ขนมไทยต่อไปที่ COACH BANK อยากจะพยายามให้เลี่ยงๆก็คือบัวลอยไข่หวานบัวลอยไข่หวานนะมันก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วมันจะเป็นแป้งขัดขาวใช่ไหมครับ แล้วก็น้ำตาลเยอะนะแล้วเรามีไข่ด้วยอันนี้ต้องระวังเลย COACH BANK บอกแล้วไข่มีคอเลสเตอรอลใช่ไหมครับแล้วก็ไข่ขาวมีเมทิโอนีนสูงแล้วมันยังจะมีอะไรนะอัลบูมินอีกมันไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งได้ถ้าไม่กินบัวลอยไข่หวานแล้วกินบัวลอยอะไรดีกินบัวลอยน้ำขิง นี่เลยกินบัวลอยน้ำขิงแทนบัวลอยไข่หวานนะครับบัวลอยน้ำขิงเนี่ยจะมีงาดำแคลเซียมสูงใช่ไหมครับแล้วไม่ใช่แคลเซียมอย่างเดียวยังจะมีแร่ธาตุอื่นๆสูงด้วยทานได้แต่ก็อย่าทานเยอะเกินไปนะครับถ้าเป็นน้ำขิงมันก็ช่วยลดการอักเสบท่านผู้ชมได้ด้วย ถ้าคนปกติทาน 2-3 ลูกกำลังดีนะฮะ ในมื้อหนึ่งถ้าเกิดคนเป็นเบาหวานแล้วทานลูก2ลูกก็พอครับทานหลังอาหารจะ work มากแล้วงาดำก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆนะครับคนที่ขาดแคลเซียมอยากจะได้แคลเซียมกินงาดำไว้เลยขนมไทยอีกอย่างหนึ่งที่ COACH BANK ไม่อยากจะให้กินพยายามลดเลยก็คือกระยาสารท ในการ ผลิตของเขาแล้วเนี่ยเขาจะใช้แบะแซ นะใครรู้บ้างว่าแบะแซทำมาจากอะไร แบะแซมันคือกลูโคสไซรัปนะฮะกลูโคสไซรัปเนี่ย มันจะเป็นกลูโคสล้วนๆเลยอ่ะแล้วมันจะทำให้ กลูโคสในกระแสเลือดเราขึ้นปุ๊บสูงได้เร็วมากแล้วบางทีเร็วมากจนเกินไปทำให้เกิด การอักเสบระดับเซลล์ นะครับพยายามลดนะพยายามลด ถ้าไม่ทานกายศาสตร์แล้วทานอะไรดีแนะนำเพื่อความชื่นใจนะครับทานเฉาก๊วยเฉาก๊วยเนี่ยเป็นอะไรที่ work มันเขาไม่ใช่แป้งนะถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับเขาจะเป็นมาจากหญ้าสีดำ ชนิดหนึ่งแล้วหญ้าสีดำเนี่ยจะมี antioxidant สูงมากของเฉาก๊วยเป็นของดำที่ ต้านความชราให้ท่านผู้ชมได้อย่างหนึ่งเลย COACH BANK บอกนะครับเฉาก๊วยสามารถชะลอชราให้ท่านผู้ชมได้ ขนมไทย <laughs> อันต่อไปน่าจะเป็นอันที่7แล้วนะครับที่ COACH BANK ไม่แนะนำให้ทานต่อไปก็คือปาท่องโก๋แน่นอนนะครับท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะต้องชอบทานตอนเช้านะครับปาท่องโก๋แป้งปาท่องโก๋เองเนี่ยมีพวกสารเคมีเยอะที่ทำให้เหนียวทำให้นุ่มทำให้อยู่นานนะแล้วเอาไปทอดอีกเนี่ยน้ำมันทอดเขาก็ทอดแล้วทอดอีกใช่ไหมครับไขมันทรานส์มาแล้วมาอีกเหนียวเกาะเข้าไปเต็มไปหมดเลย อีกแล้ว ก็พยายามเลี่ยงปาท่องโก๋นะครับ ไอ้ไม่ว่าจะเป็นแบบกลมแบบเกลียวแบบคู่นะฮะพยายามเลี่ยงเลยของ พวกขนมทอดๆพวกนี้ถ้าไม่ทานปาท่องโก๋ทานอะไรดีอ่ะทานข้าวต้มมัดโอเคอันนี้อนุมัติให้ทานได้นะ อนุมัติให้ทานได้ข้าวต้มมัดใครชอบทานข้าวต้มมัดบอกกันด้วยนะครับโอเคแต่ก็อย่าทานเยอะนะครับถ้าเกิดเป็นข้าวเหนียวดำใครเคยทานข้าวต้มมัดที่ทำจากข้าวเหนียวดำบ้างช่วยเม้นมาด้วยนะครับ COACH BANK เคยทานนะแล้วก็อร่อยมันจะหอมข้าวเหนียวนะครับอันนี้ทำมาจากข้าวเหนียวขาวแต่ข้าวเหนียวดำก็ดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าจะมีสารพฤกษามากกว่านะครับมีอะไรนะแอนโทไซยานินมากกว่าใช่ไหมแล้วกล้วยก็จะดีนะครับ ข้าวต้มมัดบางที่หลายๆที่เขาก็จะใส่ถั่วดำด้วยมันก็จะมีแอนโทไซยานินอีกรูปแบบหนึ่งให้ท่านผู้ชมนะฮะ ขนมที่ไม่อยากจะให้ท่านผู้ชมทานสำหรับคนที่เป็นโรคร้ายแรงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปั้นคลิป ปั้นคลิป ไส้ปลา คล้ายๆกะหรี่ปั๊บด้วยนะกะหรี่ปั๊บก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเป็นแป้งทอดอีกแล้ว โอเคอันนี้อันที่10ที่ไม่อยากจะให้ทานอันที่10ที่อนุโลมให้ทานได้อนุโลมให้ทานได้ก็คือข้าวหมาก ข้าวหมาก ถ้าเกิดทำมาจากข้าวเหนียวดำก็จะ work กว่าข้าวเหนียวขาว อยู่ดี นะฮะอันเนี้ยทำมาจากข้าวเหนียวขาวชีวจิตเขาก็มาบอกว่าข้าวหมากก็ดีต่อสุขภาพนะครับ ข้าวหมากจะมียีสต์ชนิดที่ ดีต่อร่างกาย COACH BANK ก็ลองทานข้าวหมากอยู่นะมันหวานจริงๆอะ <laughs> ก็อย่าทานเยอะทานเยอะน้ำตาลสูงแน่นอนแต่ว่าอันเนี้ยเป็นยีสต์ชนิดที่ดี ต่อร่างกาย หมดแล้ว10อย่างขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันนะฮะ COACH BANK ซาบซึ้งมากแล้วเจอกันในครั้งหน้า บ๊ายบายทุกคนนะครับ